มาในช่วงเวลานี้กันต่อเมื่อสักครู่เราพูดไปแล้วนะคะว่าหุ้น ไอ พี โอ แต่ละตัวตอนนี้สุดยอด มาฟังข้อมูลหุ้นตัวนี้กันดูนะคะว่าจะสุดยอดแบบที่เขาเป็นกันหรือเปล่านั่นก็คือหุ้นของบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation นะคะแล้วก็ทางเจ้าของหรือว่าประธานกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทนายแพทย์สมยศอนันตประยูรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครับ
ค่ะแล้วน้องนุ้ยด้วยนะคะอ่าน้องนุ้ยพา
คุณด้วยครับ
ดับเบิลยู เอช เอ เป็นยังไงคะ
อ่า ค่ะวันนี้เดี๋ยวให้คุณหมอลองแนะนำบริษัทสักนิดดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง
ครับ ดับเบิลยู เอช เอ Corporation นะฮะ เราก็จะ list ในตลาดชื่อว่า ดับเบิลยู เอช เอ ชื่อย่อนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นบริษัทที่ตอนนี้เราเป็นผู้นำทางด้าน Build to Suit
ค่ะ
ให้สร้างคลังสินค้า ศูนย์กระจายสินค้า
ค่ะ
โรงงานระดับพรีเมียมให้กับลูกค้าเช่านะครับ
ค่ะ
คลังสินค้า
เรา ครับคลังสินค้า
อืม
<laughs> ค่ะค่ะ
มาตรฐานระดับ World Class Standard นะครับ
อือฮึ
อันนี้ผมเรียนเป็น World Class Standard ก็เป็นที่เดียวในประเทศไทยที่เป็นอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันเราก็เป็นผู้นำทางด้านนี้อยู่ในประเทศไทยของเรานะครับ
อืม
เราเองเนี่ยมีลูกค้าที่เป็น multinational company มากมาย
อืม
นะส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นลูกค้า multinational ซึ่งระดับใหญ่ทั้งโลกนะครับ พวก Unilever Johnson Johnson
ค่ะ
Kao นะครับ แล้วก็มี
ค่ะ
Ditham เป็นลูกค้าเรา
อืมค่ะ
นะ มีบริษัท ทรี พี แอล คือบริษัทที่ผู้ให้บริการโลจิสติกก็คือให้บริการขนส่งสินค้าเนี่ยระดับโลก เช่น เอ พี แอล Kerry
ค่ะ
นะก็เป็นลูกค้าเรา
สินค้าระดับอินเตอร์หมดเลย
ครับร่วมกับยังมีไทยแบรนด์เนมที่ใหญ่
ค่ะ
ๆ อีก สาม ท่านที่มีเป็นลูกค้าเราในปัจจุบัน
สามบริษัทใช่ไหมคะ
ครับก็ที่เรารู้จักกันคือ
อืม
Central บี เจ ซี Minor นี่คือกลุ่มที่ครับ
อ๋อค่ะสินค้ามากมายเลยนะคะ
ครับ
ค่ะก็ก่อตั้งบริษัทมาตอนปี
สองพันสาม ครับคศสองพันสาม
อืม ก็สิบปีแล้วนะคะ
ประมาณ สิบ ปีแล้ว
อืมค่ะค่ะเป็นหมอมาพัฒนาคลังสินค้าได้ไงคะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> คือคอนเซปต์ของการเป็นแพทย์เนี่ยเป็นการที่ช่วยดูแลรักษาแล้วก็แก้ปัญหานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าหลักการในการทำงานของบริษัท ดับเบิลยู เอช เอ ก็เหมือนกัน
อืม
คือเราต้องการให้กำเนิดสิ่งที่มันมีคุณภาพ
ค่ะ
ที่เป็นมาตรฐาน ซึ่งซึ่งเราถือว่าเป็นพื้นฐานปัจจัยเบื้องต้นที่ควรจะมี
อืม
เราเริ่มต้นที่ดี
ค่ะ
นะเท่ากับสำเร็จแล้วครึ่งหนึ่งนี่เป็นคำคำพูดที่ถูกต้องจริงๆนะครับผมก็คิดว่าเมื่อเราได้พัฒนาสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะช่วยตอบโจทย์ที่เป็นปัญหาของประเทศเราอยู่ในในอดีต
อืม
สมัยเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย logistic cost ของประเทศไทยเนี่ยประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับแล้วก็ศูนย์กระจายสินค้าที่มีคุณภาพระดับ
อืม
world class standard นี้แทบจะไม่เห็นมีอยู่ที่เดียวก็คือของที่เป็นบริษัทเป็นเจ้าของเองเท่านั้น
ค่ะ
แต่เราได้ develop นี้ขึ้นมาเนื่องจากเห็นว่าจุดนี้เป็นจุดที่เริ่มที่ควรจะ ประเทศไทยถึงจุดที่ควรจะนั้นได้แล้ว
ยกระดับ ยกระดับขึ้นมาใช่
ครับ ครับ
ค่ะด้วยมันสมองแบบหมอหมอนี่แหละ <laughs> ก็ดูกันแล้วกันนะคะมาพัฒนาในอุตสาหกรรมนี้นะคะ
<laughs>
ค่ะกระบวนการหลังจากนี้คือการรอเข้าตลาดหุ้นใช่ไหมคะเป็นวันไหนยังไงแล้วก็ตื่นเต้นไหมคะคุณหมอ
ค่ะ
ก็ ประมาณวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับที่เราจะมีการ
ค่ะ
เปิด first trading day นะครับ
ค่ะ
สัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าครับแต่แต่ว่านี่ก็เปิดจองวันที่
ค่ะอืม
สามสิบเอ็ด ตุลาจนถึงวันที่ สอง พฤศจิกาก็คือวันนี้
อ๋อวันสุดท้าย
วันสุดท้ายนะครับก็ได้รับการตอบตอบรับจากนักลงทุนสถาบันนะครับนักลงทุนบุคคล
ค่ะ
อย่างมากนะฮะเกือบสิบเท่าครับก็ขอขอบพระคุณนะครับผมที่ให้การต้อนรับ ดับเบิลยู เอช เอ ของเรานะแต่ว่าผมก็เรียนเลยจริงๆแล้ว ดับเบิลยู เอช เอ เราเนี่ย
ค่ะ
ก็เรามี ดับเบิลยู เอช เอ พี เอฟ อยู่ในตลาดมาตั้งแต่สองปี สองพันสิบ แล้วครับ
อืม
ซึ่งซึ่งตอนนั้นเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์อะไรกันมากนักแต่ว่าเรียนเลยว่าก็เป็น Product ที่มีคุณภาพนะครับนักลงทุนสถาบันที่ใหญ่ๆอย่างเช่น
ค่ะ
ประกันสังคมสำนักงานประกันสังคมท่านให้เกียรติเรานะฮะแล้วก็มีปัจจุบันก็จะมีสำนักงานกบขนี่ก็มาช่วยถือหุ้นของเราร่วมกับบริษัท
ค่ะ
ที่เป็นสถาบันใหญ่ๆนี่ถือเราเยอะมาก
ค่ะ
กองทุนใหญ่ๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
อืม
ประกันบริษัทประกันที่มีคุณภาพ
ไว้ใจหมอมั้ง
เอาไม่ละครับโดยหลักโดยหลักแล้วท่านก็จะดูคุณภาพหนึ่งดูคุณภาพของ
ค่ะ
ศูนย์กระจายสินค้าของเรา
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วก็ดูคุณภาพของลูกค้า
ค่ะ
แล้วก็ดูคุณภาพของเราจริงๆในสามอย่างรวมกัน
อืม อยู่ที่ไหนบ้างคะ
ก็มีหลายที่ครับ
ค่ะ
เอ่อ ดับเบิลยู เอช เอ ของเราเนี่ยมี prime location อยู่สาม สาม area นะครับ area ใหญ่ก็คือที่หนึ่งก็พันตะวันออก
ค่ะ
เรามีที่ดินแถวลาดกระบังโครงการอยู่ลาดกระบัง
ไม่ท่วมอ่ะค่ะ
อ่าไม่ท่วมอันนี้เราโปรเจกต์เรานี่เราเราไม่ท่วมเพราะว่าเราทำสูงกว่าระดับน้ำที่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 ห้าสิบปี
อ่ะสบายใจหุ้นลงทุนได้อ่ะต่อค่ะ
นะครับ
<laughs> มีที่ไหนอีกคะ
<laughs> ก็ก็มีลาดกระบังตรงนั้นจะมีที่ตรงนั้นเกือบสองร้อยไร่แล้วก็จอห์นสันจอห์นสันอยู่ที่บริเวณนั้น
ค่ะ ที่ไหนนะคะ
นะครับ จอห์นสันจอห์นสันจอห์นสันอยู่ที่ลาดกระบังฮะ
อ๋อและ
แล้วก็มีที่บางนาตราด
อ๋อค่ะ
กิโลเมตรที่ สิบแปดถึงยี่สิบสามนะแล้วมีที่ชลบุรีแถวอมตะนคร
อืม โอ้โห
ฮะระยอง
อืม location สุดยอด
ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อีกที่ที่เราจะเป็นใหญ่ๆก็คือว่าก็คือส่วนที่เป็นวังน้อยนะ
ค่ะที่ที่ เอาไปไปใกล้ๆกับเขาด้วยเหรอคะ
อ่าตรงนั้นแต่ว่าไม่โดนนะไม่โดนในนี้นิคมบางปะอินนี่เราเป็นลักษณะว่าลูกค้าเนี่ยเป็น
นิคม
business model ที่ว่า sale and lease back
ค่ะ
คือว่า ขายให้บริษัทเราแล้วเราก็ปล่อยให้ลูกค้าเช่ากลับนะครับ
อ๋อค่ะอืม
ท่านให้ความไว้วางใจเรานะฮะ
ค่ะค่ะ
ส่วนอีก area ที่สำคัญก็คือส่วนที่เป็นศูนย์อุตสาหกรรมทั้งหลายที่เราเป็นพันธมิตรกัน
ค่ะ
ก็ในกรณีที่ลูกค้าต้องการ build to suit ก็เป็นที่ทราบกันท่านก็จะ
คืออะไรคะ beauty
พาลูกค้า build to suit ก็คือสร้างตามความต้องการของลูกค้า
ค่ะ
นะครับเราจะต้องมีการพูดคุยกับลูกค้าในลักษณะที่ว่าโอเคลูกค้ามี product อะไรต้องการ ทำลักษณะแบบไหนมีออกแบบแบบไหนแล้วมีการวางแผนร่วมกันระยะยาวอย่างไรเช่น
อ๋อคือ create ร่วมกัน
มีมีเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม
อืม ค่ะ
ในอนาคตอย่างไรเนี่ยมีการพูดคุยร่วมกันเลือก location แต่เริ่มต้น
ค่ะ
ว่าจะอยู่ที่ไหนที่เหมาะสำหรับเขา
ค่ะ
นะฮะนี่คือ build to suit ที่สำเร็จรูป
ค่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะอืม
อันนี้มองจากพื้นฐานที่แท้จริงแล้วค่ะหุ้น ดับเบิลยู เอช เอ นี่เป็นหุ้นแบบไหนคะ
ก็เรียนว่าเป็นหุ้นพื้นฐานนะครับแล้วก็เป็นเป็น
ฐานไหนอะคะ <laughs> มีหลายฐานสร้างหลักปักฐานหรือว่าฐานฐานอะไร
<laughs> ก็เป็นเป็นหุ้นแต่เป็นเรา growth stock นะฮะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย
ค่ะ
average เฉลี่ย สี่ ปีของเราเนี่ยจะเติบโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะและคงจะ keep on อย่างนี้อีกประมาณ
อืม
สอง ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เนื่องจาก ลักษณะโครงสร้างธุรกิจเนี่ยเป็น ธุรกิจที่ใช้เงินทุนลงทุนสูง
ค่ะ
แล้วแต่เราก็เราเราพัฒนาอย่างมีคุณภาพ แล้วเราก็คิดราคาทำ
ค่ะ
ทำให้เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเติบโตค่อยๆไปนะฮะค่อยๆโตขึ้นนะฮะแต่ว่าแน่นนะหนักแน่นหนัก
ค่อยๆโต
ทำมาสิบกว่าปีแล้วรายได้ขนาดไหนคะ
แน่น สิบปี รายได้นะครับก็อันนี้ผมต้องเรียนว่ารายได้เนี่ยเราจะมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างแต่ปัจจุบันปีปัจจุบันนี้นะครับก็ครึ่งปีแรกเนี่ยรายได้ก็คือพัน เอ่อเกือบ สองพัน ล้าน
อืมครึ่งปีแรกถ้าทั้งปีก็ห้าพัน
นะครับ ครับ ก็ ก็จะไม่ถึงฮะก็ก็จะเพราะว่ารายได้ของเราจะมีอยู่สอง
ค่ะ
สามแบบครับ
ค่ะ
รายได้ของบริษัทอันที่หนึ่งก็คือว่าเรามีการสร้างศูนย์กระจายสินค้าโรงงานแบบคุณภาพลูกค้าเช่าเนี่ยและค่าบริการนี่นะส่วนหนึ่ง
อืมค่ะเช่าอืม
นะซึ่งเป็นรายได้หลักซึ่งก็คือ Build to Suit เป็นหลักนะครับร่วมกับ
ค่ะ
Bell Farm เป็นส่วนน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
รายได้ส่วนที่สองคือว่าเรามีการเสียขายสินทรัพย์ของเรา
ค่ะ
เข้าสู่ property fund ที่คือ ดับเบิลยู เอช เอ พี เอฟ ที่เรามีอยู่เนี่ย
อ๋อค่ะ
ทุกปีนะครับเราก็จะมีแผนว่าเราทำนี้ทุกปีโดยจะเอา
อืมอืม ค่ะ
mature asset ที่
ค่ะ
มี
รายได้ค่ะค่ะอ่า
การปรับขึ้นค่าเช่าแล้วนะครับแล้วก็มีมีการตัดค่าเสื่อมไปสัก สามสี่ ปีแล้วเนี่ย
โอ้
แน่นอนฮะเราของเรามีผู้เช่าอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็คือส่วนนี้เข้าไป
อืม
ขณะเดียวกันส่วนที่สามเราเองก็จะมีการถือหุ้นอยู่ใน property fund ของเราและเราก็เป็น
ค่ะ โอ้
property management เป็นคนช่วยดูแลลูกค้าเราอยู่
ค่ะ ดูแลอืมค่ะ
อย่างที่เราสัญญากับลูกค้าว่าจะอยู่ดูแลกันก็ก็ยังดูแลกันตลอดไป
โอ้โหคิดสามชั้นเลยนะหมอ
<laughs> ขอบคุณนะ
รายได้มาสามชั้นคือรายได้เติบโต สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเรื่อยๆถ้า
ก็ก็ครับการอัตราการเติบโตจะประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ แล้วราคาที่ ไอ พี โอ ละ ที่
ได้แล้วนะครับก็คือ
เท่าไหร่นะคะ
สิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับ
สิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์นี่ราคา discount ให้หรือเปล่าคะ
ก็มี discount ประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์จาก
อ๋อ ทำไมไม่สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ที่ควรจะเป็น
ล่ะคะ
<laughs> หุ้นพื้นฐานเนี่ยหุ้นพื้นฐาน
ต่อราคา คุณปัญหาลดได้แค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะ
<laughs> ที่แรกคุยกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อ๋อโอ้ไม่เขาแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอคะ หวงของด้วยนะคะค่ะก็สิบสาม สิบสามบาทยี่สิบสตางค์นะคะ
ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าสตางค์อุดลดให้เขาอีก
ครับ
ยี่สิบห้าสตางค์
ครับ
ใครเป็นคนดูแลหุ้นนะคะ
ก็ได้รับเกียรติจากทาง เอส เอส กับเอ่อ เค เอส นะฮะ
ก็คือบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์กับ
ทางพาณิชย์
กสิกรไทยสองแบงก์ใหญ่เลยนะคะ
ครับ ครับ ก็เป็น Joint Lead นะฮะ ท่านให้เกียรติเรา
ลูกค้ารายใหญ่เขาเอาไปหมดแล้วเหรอคะ
<laughs>
แค่สองแบงค์นี้ลูกค้ารายใหญ่ก็หมดหมดมือแล้ว กระจายจำนวนเท่าไหร่คะ
ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ ล้านหุ้นครับ
อืมร้อยยี่สิบเก้า
จุดสี่ล้าน ก็พอก็ประมาณ ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่เยอะใช่ไหมคะนิดเดียว
ก็ ครับขนาดนี้ฮะเราเราเรา
เก็บไว้เอง
<laughs> เป็นหุ้นใหม่ที่ออกเพิ่มขึ้น <laughs> หุ้นใหม่ที่ออกเพิ่มขึ้น คือเรียนตามตรงว่ารายได้บริษัทที่เรานำมาใช้จ่ายในการเพิ่มทุนมันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เพราะบริษัทเองก็มีจากการขายสินทรัพย์เข้า property fund
อ๋อก็มีรายได้อยู่ค่ะ
ก็เป็นรายได้ที่มันหมุนกันอยู่แล้วนะครับเงินลงทุนเราก็มันก็มีอยู่แล้ว
อืม
ร่วมกับลูกค้าเราก็เติบโต เราต้องการขยายงานเพิ่มขึ้นที่
ก็เลยมาระดมเงินในตลาด
ด้วยครับขณะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องการคือว่าเครดิตที่ลูกค้าให้การยอมรับ
อ๋อ
เพราะลูกค้าเราเนี่ยอย่างที่มาคุยกันนี่นะครับ
อืม ค่ะ
เขามีความ แปลกใจว่า เอ๊ะทำไม
ธุรกิจดี
เออธุรกิจดีโครงสร้างก็ดีนะฮะมีคุณภาพมากๆในเมืองไทยบอกเห็นเนี่ยเห็นที่เฉพาะในยุโรปเห็นที่อเมริกาแต่เมืองไทยเห็นก็ของเรานี่เขาแบบทำไมไม่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
กำไรก็มี ค่ะ เออ ค่ะ อืมอืมค่ะ
เราเราก็เข้าใจ
อ๋อเรื่องเครดิตใช่ไหมคะ
แล้วก็ทำให้เครดิตครับ
อ๋
ก็ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่ง
อืม
อ
ซึ่งจะทำให้คุยกับลูกค้าง่ายขึ้น
อืม
จากเดิมเราอาจต้องใช้เวลาในการคุยนานพอสมควร แต่พอไปดู
ค่ะ
asset เราเขาไม่ถามต่อแล้ว แต่คราวนี้ออกมาอยู่ใน
อืม
list ตลาดหลักทรัพย์คุยง่ายขึ้น
ค่ะเอ้าถ้าใครมีหุ้น
นะครับ
ดับเบิลยู เอช เอ ก็ไม่ก็ต้องเก็บไว้สิคะเนี่ย
<laughs> ก็ ผมยังเก็บเลย
<laughs> กระจายแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ
ครับไม่เราไม่ได้เป็นต้องการขนาดนั้น
ค่ะอืมอ่านั่นก็คือสิ่งที่ทำไม ดับเบิลยู เอช เอ ถึงเอาเข้าตลาดหุ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ ได้ยัง <laughs> ได้หุ้นยัง
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวค่ะค่ะ
ถ้าไม่ได้จะพยายามช่วยแต่มันปิดไปแล้วนะ
ค่ะ
ปิดแล้วค่ะปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปิดแล้วไม่ทันแล้วสิ
ค่ะอืม
ครับ
ค่ะอย่างนี้เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีบริษัทยักษ์ใหญ่เข้ามาใช้บริการกับ ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยค่ะอะไรที่เป็นเหตุผลที่ให้บริษัทสนใจใน
ครับ
ดับเบิลยู เอช เอ อะค่ะ
ครับก็ก็เรียนนะฮะบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยเป็นบริษัทที่เวลาจะจะทำงานอะไรเนี่ยเขาจะมีการวางแผนล่วงหน้า
ค่ะ อือฮึ
ในระยะยาว
ค่ะ
นะสามปีห้าปีสิบปี มีการมีแผนอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะเลือกลงทุนหรือเลือก
อืม
บริษัทที่มีคุณภาพจริง ๆอันนี้เป็นสิ่งที่เขา
ค่ะ
concern แล้วก็เขาจะตอบโจทย์ ประกอบกับลูกค้าของบริษัทเองเนี่ย
ค่ะ
ก็มีความต้องการมาตรฐานที่สูงขึ้น
อืม
เช่นมี Green Alert มีหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างที่ต้องการนี่เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ พอมาเจอ ดับเบิลยู เอช เอ ปุ๊บ ก็สามารถตอบโจทย์เขาได้
ค่ะ
หา location ที่สามารถต้นทุนต่ำที่สุดได้
อืม
นะฮะ
อืม
สร้าง World Class Standard ได้
ค่ะ
ดูแลบริการแบบ Total Solution ได้
อืม
ก็ผมว่าคงจะครบแล้วนะครับท่านก็มีความสุข
อืม
แล้วขณะเดียวกันมันก็จะเป็นเหตุผลทางด้าน อาจจะเป็นเหตุผลทางด้านบัญชี นะครับว่าถ้าถ้าทำกับเราอยู่กับเรานี่ก็ตัวเลขบัญชีของท่านก็จะ
ค่ะ
happy ด้วยนะ
ค่ะ
อืม
แล้ว
อืม
สุดท้ายสุดท้ายท่านท่านให้เกียรติเราเรียกว่าเรา
ค่ะ
partner
อืม
คือเมื่อมี partner ที่ดี ปัจจุบันนี้การทำธุรกิจไม่ใช่ว่าคุณจะเก่งคนเดียว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ เราจะต้องเก่งและเชี่ยวชาญในสิ่งที่เรา เราลงให้ลึกซึ้งแล้วเข้มแข็งยึดของเราไว้
อืม ค่ะ
อะไรที่ธุรกิจที่ไม่ใช่ของเรานี่ก็ควรจะให้ผู้เชี่ยวชาญในการจัดการ แล้วเราเป็น partner หา partner ที่อยู่ร่วมกันที่ดี เติบโตไปด้วยกัน
ค่ะ
ผมว่าจะเป็นระยะยาวในการเติบโต แล้วเป็นเทรนด์นี่คือลูกค้าเขามองเห็นแบบนี้
อ๋อ
อ๋อค่ะ
นะครับ
เพราะเดี๋ยวโลกทั้งโลกประเทศไทยก็จะมีความน่าสนใจเรื่องสุขภาพกันเยอะด้วยนะคะ
ครับ
อืมแล้วหมอออกมาทั้งตัวแล้วเหรอคะ
มาทั้งตัวนานแล้วครับ
ไม่เป็นหมอแล้ว
<laughs> แต่แต่แต่ว่าแต่ว่ายังเราก็ยังมีศูนย์กระจายสินค้าทางด้านเกี่ยวกับยานะฮะที่ใหญ่ที่สุดใน
<laughs> มาบริหารกิจการ อ๋อ
Southeast Asia
อ๋อเหรอ
หลังคาเดียวเนี่ยห้าหมื่นสามพันตารางเมตร
อืม
ก็ง่ายๆนะฮะพื้นที่ห้าหมื่นสามพันตารางเมตรประมาณไหน
อืม
ก็ประมาณ
ค่ะ
green green field ของสนามฟุตบอลหกสนามกว่าๆต่อกัน
ค่ะ
อื
อืมค่ะอืม
นะครับนั่นคือไซส์ที่ถูก
ม
โอ
ต้อง
้
นะเห็นว่ามันใหญ่มาก
เออค่ะ
แต่นี่ก็นี่คือของเราก็ยังอยู่ใน field ซึ่งซึ่งเมืองไทยจะเป็น
อืม
medical hub นะฮะ
ค่ะใช
ก็ก็โอเค
่ใช่ใช่โอเค เป็นหมอไม่เป็นหมอแล้วมาทำมาหากินอย่างนี้ดีกว่ารวยกว่านะคะชอบไหมคะเนี่ยชอบไหม
มีความสุขฮะ
อ๋อเหรอคะ
คือคือผมว่าผมเป็นคนรักความสำเร็จ
อ๋อค่ะ
คือเรื่องเรื่องอื่นเป็นเรื่องรอง
เป็นหมอก็จบหมอมาแล้ว
ครับ
ก็เลยมาทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ว่าอันนี้อันนี้ตอบสนองครับ คือ
ก็เนาะ
คือเราไปทำอะไรที่สำเร็จที่แล้วลูกค้าเขามีความสุข
ค่ะ
แล้วเขาก็ willing อยู่กับเราได้ยาว
อืม
เห็นว่าเราเป็น partner
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นสิ่งสำคัญ
แล้วเรียนหมอมาแล้วมันทำอย่างเงี้ยมันมัน มันใช้จุดเด่นอะไรมาทำอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆเรียนหมอก็เป็นการช่วยช่วยช่วยบุคคลใช่ไหมฮะแล้วก็มีการแก้ปัญหา
ค่ะ
ผมว่าจุดนี้เป็นจุดเด่น เพราะว่าเราเองเวลาเราแก้ปัญหาเราจะแก้ถึงรากปัญหา
อ๋อ ค่ะ
เวลาเราคุยว่าปัญหามันจะเกิดอะไร เราจะไม่มองผิวเผินละ
อืมค่ะ
เราจะไล่ทั้งหมดเลยปัญหาจากอะไร แล้วแก้ปัญหาให้จบ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มจากรากไปเพื่อปัญหาระยะยาวมันจะได้ไม่มี
อ๋อ
นะหรือมีให้มันน้อยไว้ไม่ใช่แบบว่า
ค่ะ
แก้กันลวกๆกันไป อันนั้นผมไม่ชอบ
ให้ถึงลูกถึงคน
ก็ก็จนสุดฮะ
ดันให้ถึงที่สุดแล้วจะดันอะไรนะดับเบิลยู
คือเขา นะ
เอช เอ ไปเท่าไหร่คะ
<laughs> อันนี้แล้วแต่ตลาดนะฮะแล้วแต่พื้นฐาน
แล้วนะ
ถ้าท่านเห็นว่ามี growth ดีเติบโตดีท่านก็จะเก็บไว้
ค่ะค่ะ
อันนี้ อันนี้ตลาดหุ้นก็เป็นความเข้าใจแล้วก็ความคาดหวัง
นี่ก็ทำร้อยเปอร์เซ็นต์กันทุกตัวเลยนะคะ
<laughs>
นะฝีมือหมอก็คงไม่พลาดนะคะ ค่ะก็หวังว่า ดับเบิลยู เอช เอ คือเทรดในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ
ครับวันที่แปดพฤศจิกายนวันแรกครับ
อืม ค่ะก็ปล่อยหุ้นปล่อยอะไรมาให้กับนักลงทุนเขาบ้างนะคะปันผลมีไหมคะ
<laughs> เอ่อมีแนวโน้มที่จะปันผลนะฮะ ตอนนี้จะนำเสนอกำลังคิดอยู่นะครับ
ค่ะ อืมดีดีค่ะตลาดหุ้นไทยต้องเป็นหุ้นที่มีกำไรและปันผลดีให้กับนักลงทุนคืน
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณมากค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
รับขอบคุณครับคุณครับ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ค่ะก็ต้องเป็นเรื่องเป็นราวที่จำชื่อไว้ให้ดีนะคะ ดับเบิลยู เอช เอ นะคะก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสินค้าพวกสุขภาพอนามัย
ด้วยแล้วก็ consumer product
consumer product ทุกอย่าง
และโรงงานคุณภาพครับ
ด้วยหมอนี่แหละค่ะมาบริหารกิจการ